เรื่องนี้เป็นตำนานมาหลายร้อยปีได้นำมาเล่าให้พี่ป้านนะอาอาได้ฟังกันอีกครั้งเล่าลือเล่าขานกันมาเป็นตำนานหลายหลายครั้งวันนี้จะมาเล่าเรื่องนิทานพื้นบ้านภาคอีสานเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ครั้งหนึ่งเมื่อหลายร้อยปีมาแล้วที่บ้านตาดทองในฤดูฝนมีการเตรียมปักดำก้าข้าวทุกครอบครัวจะออกไปไถนาเตรียมการเพาะปลูกครอบครัวของชายหนุ่มคนหนึ่งกำพาพ่อก็ออกไปปฏิบัติภารกิจเช่นเดียวกัน วันหนึ่งเขาไถนาอยู่จนสายต่วันขึ้นสูงแล้วรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียมากกว่าปกติและหิวข้าวมากกว่าทุกวันปกติแล้วแม่ผู้ชาราจะมาส่งก่องข้าวให้ทุกวันแต่วันนี้ กลับมาช้าผิดปกติเขาจึงหยุดไถนาเข้าพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ปล่อยให้เจ้าทุยไปยกินหญ้าสายตาเมื่อมองไปทางบ้านรอคอยแม่ที่จะมาส่งข้าวตามเวลาที่ควรจะมาด้วยความรู้สึกกระวนกระวายใจ ยิ่งสายตะวันพิสูงเด็ดยิงร้อนความหิวกระหายยิ่งทวีคูณขึ้นทันใดนั้นเขามองเห็นแม่เดินเรียบมาตามคันนาผอมกล่องข้าวเนน้อยห้อยต้องแต่งอยู่บนเสาแอกคานเขารู้สึกไม่พอใจ ที่แม่เอากล่องข้าวน้อยนั้นมาช้ามากด้วยความหิวกระหายจนตาลายอารมณ์พุงพ่านเขาคิดว่าในกล่องข้าวน้อยนั้นคงกินไม่อิ่มเป็นแน่จึงเอ่ยต่อว่าแม่ของตนว่าแม่ไปทำอะไรยอยู่ จึงมาส่งข้าวให้ฉันกินช้านักกล่องข้าวก็เอามาแต่กล่องน้อย,อยฉันจะกินอิ่มหรือผู้เป็นแม่เอ่ยปากตอบลูกว่าถึงกล่องข้าวจะน้อยก็น้อยต้อนเต้นแน่นในดอกลูกเอ๋ยลองกินเบ้งก่อนความหิวความเหน็ดเหนื่อย ความโมโหหูอื้อตาลายไม่ยอมฟังเสียงใดๆเกิดบรรดาลโทระอย่างแรงกล้าคว้าได้ไม้แอกเข้าตีแม่ที่แก่ชราจนล้มลงแล้วก็เดินไปกินข้าวจนอิ่มแล้วแต่ข้าวยังไม่หมดกล่อง จึงรู้สึกผิดชอบชั่วดีรีบวิ่งไปดูอาการของแม่และเข้าสวมกอดแม่อานิจาแม่สิ้นใจไปเสียแล้วชายหนุ่มร้องไห้หูุสำนึกผิดที่ฆ่าแม่ของตนเองด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบไม่รู้จะทำประการใดดีด จึงเข้ากบนมัสการสมภานวัดเล่าเรื่องให้ท่านฟังโดยละเอียดสมภานสอนว่าการฆ่าบิดามารดาผู้บังเกิดก้าของตนเองนั้นเป็นบาปหนักเป็นมาตุฆาตต้องตกนรกอเวจีตายแล้วไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเป็นคนอีก มีทางเดียวจะให้บาปเบาลงได้ด้วยการสร้างธาตุก่อกวมกระดูกแม่ไว้ให้สูงเท่านกเขาเหินจะได้เป็นการไถ่าบาปหนักให้เป็นเบาลงได้บ้างเมื่อชายหนุ่มปงศพแม่เสร็จแล้วขอร้องชักชวนญาติมิตร ชาวบ้านช่วยกันปั้นอิฐก็เป็นธาตุเจดีย์จุอัฐิแม่ไว้จึงให้ชื่อว่าธาตุกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่จนตราบทุกวันนี้เรื่องนี้ก็เป็นตำนานเล่าขานกันมานานเป็นกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ซึ่ง ทุกๆคนก็ได้เล่าขานกันมาเป็นนิทานพื้นบ้านนิทานภาคอีสานของเราได้จบลงแล้วแต่เพียงเท่านี้